รีบไปรีบกลับนะลูก
คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะหนูไปแป๊บเดียวค่ะ
แม่ก็ต้องเป็นห่วงสิไหนจะลูกสะใภ้แม่หลานแม่อีก แล้วถ้าเกิดขับรถระหว่างทางแพ้ท้องขึ้นมาแล้วใครจะขับรถแทนล่ะ อาร์ตไปทำงานต่างจังหวัดต้องเป็นเดือนไม่เห็นจะกลับมาดูแลหลานแม่แล้วก็ลูกสะใภ้แม่เลย
คุณแม่อย่าไปว่าพี่อาร์ตเขาเลยค่ะ พี่อาร์ตเขาเสียสละมากเลยนะคะ ที่ยอมออกไปทำงานไกลบ้านเพื่อหาเลี้ยงหนูกับลูก
ไม่เป็นไรหรอกอาร์ตไม่อยู่เดี๋ยวแม่จะดูแลแทนเอง
หนูต้องขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะ ที่รักและเอ็นดูหนูเหมือนกับลูกแท้ๆ
จ้านั่นก็รีบไปเถอะเดี๋ยวจะกลับมือซะก่อนขับรถดึกๆมันอันตรายนะ
ได้ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวขากลับเนี่ยหนูจะแวะซื้อขนมไทยของโปรดคุณแม่มาฝากนะคะ
จ้ะ อย่านั่งนะ
เอ้าทำไมอะแม่ ก็หนูจะติดรถพี่รีบไปเที่ยวกับเพื่อน
ไม่บอกว่าอยากก็อยากไงออกมา
แม่อะหนูก็อยากไปเที่ยวเหมือนกันนะอยู่แต่บ้านทั้งวันน่าเบื่อจะตาย
นี่พี่เยลลี่เขาจะไปธุระสำคัญไม่ต้องไปรบกวนพี่เยลลี่เลย ให้พี่เยลลี่เขาไปเถอะ
แม่คะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูแวะไปส่งปอก่อนก็ได้ค่ะค่อยแวะไปธุระ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกจ้าเดี๋ยวปอแม่ไปส่งเองเยลลี่รีบไปเถอะเดี๋ยวจะสายนะไปเถอะจ้า
เอางั้นก็ได้ค่ะ งั้นหนูไปก่อนนะคะ ไปก่อนนะปอ
โอ๊ย แม่อะพี่เยลลี่เขาเป็นลูกสะใภ้นะทำไมแม่ต้องเป็นห่วงเขาขนาดนั้นด้วยแล้วหนูอะหนู หนูเป็นลูกแท้ๆของคุณแม่นะ
แม่ไม่ได้เป็นห่วง แต่แม่กำลังสงสัยว่า เยลลี่มันจะมีผู้ชายอื่นตอนที่อาร์ตไม่อยู่
ฮะนี่คุณแม่กำลังคิดว่าพี่เยลลี่มีชู้เหรอ
พูดเบาๆสิ พี่ป้าข้างบ้านนี่ก็ได้ยินหรอก มันก็เอาตระกูลเราไปนินทาเสียหายหมดป้าไปเหมือนนกแก้วนกกระทองอยู่ด้วย
แล้วถ้าพี่อาร์ตรู้เรื่องนี้เข้าพี่อาร์ตเขาไม่อกแตกตุยเหรอแม่
ไม่มีทางหรอก แม่เอง จะตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
โห นี่ต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ ได้ จะเอาแบบนี้ใช่ไหมคะคุณแม่
เฮงเฮงรวยรวย
แม่จะเอาหมามุ้ยไปทำอีกทำไมเนี่ย
นี่ ถ้าเกิดว่านางเยลลี่มันคบชู้จริงๆมันก็ต้องเอาทองเอาเงิน ไปให้ชู้มันแน่นอน
แล้วไงอ่ะ หนูก็ไม่เข้าใจอยู่ดีอ่ะ
แกนี่มันโง่ได้ใครฮะ
แม่คะ
ทำไมกลับมาเร็วจังลูก
พอดีว่าหนูลืมกระเป๋าตังค์เอาไว้อะค่ะ อ้าว แล้วนี่ แม่เอาสร้อยแหวนเงินทอง มาวางไว้โต๊ะแบบนี้ทำไมคะ ไม่กลัวว่าพวกขโมยจะมาเอาไปเหรอคะ
อ๋อพอดีว่าแม่เอาออกมาทำความสะอาดนะลูกเก็บไว้ในตู้เซฟนานๆฝุ่นมันเยอะ
อ๋อ เอองั้น เดี๋ยวหนูขึ้นไปเอากระเป๋าในห้องก่อนนะคะ
เห็นไหมลูกมันยิ้มมันยิ้มมันเป็นอย่างที่แม่คิดไว้ไม่มีผิด
คิดอะไรของแม่
แกนี่มันโง่จริงเลยนะ
โอ๊ยหนูไปถามแล้วก็ได้ เอาแม่แม่แม่จะไปไหนของแม่เนี่ย เราสมบัติพวกเนี้ยแม่
ไม่ได้นะคะ เรื่องนี้เรารู้กันแค่สองคน ยังไงก็บอกใครไม่ได้เด็ดขาด เดี๋ยวถ้าฉันหาจังหวะดีๆ ฉันจะบอกนะคะ ส่วนเรื่องเงินเนี่ย คุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ฉันจะรีบเอาไปให้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณรอแป๊บหนึ่งนะคะ ฉันกำลังจะออกไปแล้วค่ะ
กล้าสวมเขาให้อาร์ตแบบนี้ได้เหรอ
เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
คุณแม่คะ งั้นหนูไปก่อนนะคะ กลัวไม่ทันค่ะ
เดี๋ยว
คุณแม่มีอะไรเหรอคะ
มีเรื่องอะไรจะบอกไหม
ไม่มีนะคะ
เลิกโกหกได้แล้ว
ใจเย็นก่อนสิคะคุณแม่
ไม่ยงไม่เย็นมาแล้ว ฉันอุตส่าห์ไว้ใจแก แต่แกหักหลังอาร์ตแบบนี้เหรอ
หักหลัง หักหลังอะไรคะคุณแม่ หนูไม่เห็นรู้เรื่องเลยค่ะ
ไม่ต้องมาตีสองหน้าเลยสิ่งที่แกทำอยู่เนี่ยมันผิดผิดมากฉันไม่ได้ให้อภัย
ผิด หนูทำผิดอะไรคะคุณแม่
ก็แกกำลังสวมเขาให้อาร์ตยังไง
นี่คุณแม่
ไม่คิดละสิ ว่าฉันจะรู้ทันเรื่องชั่วๆของแกที่แกไปทำอะไรไว้อะ แกเงินไปเปย์ผู้ชายเท่าไหร่แล้ว ทำถึงมากเลยนะ
คุณแม่ใจเย็นก่อนสิคะ หนูว่าเราอย่าเพิ่งตัดสินใจเองดีกว่าค่ะ อีกอย่าง เรายังไม่เคยเห็นหน้าชูพี่ลี่เลยนะคะ
แกจะไปเข้าข้างทำไม แม่ก็อายุปูนนี้แล้วแม่เชื่อในสัญชาตญาณของแม่ แค่แกอ้าปากฉันก็เห็นลิ้นไก่แล้ว
เดี๋ยวนะคะคุณแม่ นี่มันจะไปกันใหญ่แล้วนะคะ หนูไม่ได้มีชู้อะไรทั้งนั้นนะคะ
ฉันไม่เชื่อ ฉันได้ยินแกคุยโทรศัพท์อยู่ด้านบนก็ต้องมาแก้ตัว
โอเคค่ะ โอเคค่ะคุณแม่ ถ้าคุณแม่กับปออยากรู้มาก หนูบอกให้ก็ได้ค่ะ คุณคะ
สวัสดีค่ะ
นี่แกมีชู้เป็นผู้หญิงงั้นเหรอ
แม่คะ
คุณแม่คะ อย่าเพิ่งเป็นลมค่ะ ฟังหนูก่อน
นี่ค่ะ ยินดีกับคุณนายด้วยนะคะ คุณนายได้หลานชายค่ะ
นี่หมายความว่า
ใช่ค่ะ ทีแรก หนูกะจะเก็บเอาไว้เซอร์ไพรส์ตอนที่เราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน แต่คุณแม่ดันมารู้ซะก่อน คุณแม่คะ คุณแม่กำลังจะมีหลานชายแล้วนะคะ คุณแม่ดีใจไหมคะ
แม่ แม่ คุณแม่คะ คุณแม่ได้ยินไหมคะว่าเรากำลังจะมีเด็กผู้ชายเข้ามาวิ่งเล่นในบ้านเราแล้วนะคะ
ฉันจะมีหลานชายแล้ว ฉันจะมีหลานชายแล้ว
ใช่ค่ะ คุณแม่จะมีหลานชายไว้อุ้มแล้วนะคะ
หลานย่า หลานย่าอย่าดื้อกับแม่นะลูกนะ หลานย่าโตไวๆนะลูก แม่ขอโทษนะลูกที่แม่เข้าใจลูกผิด
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่
ถ้าตาอาร์ตรู้เรื่องนี้ ตาอาร์ตคงดีใจแน่เลย อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ขอรับขวัญหลานแม่หน่อยนะ
คุณ คุณแม่คะ ไม่ทันละ
ดีใจเยลลี่
เออ ไม่ค่ะคุณแม่ มันมี หมามุ้ยไม่ใช่เหรอคะ
เฮ้ย อุ๊ย อุ๊ย คัน
นี่แหละนะที่เขาบอกว่า อย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้ เพราะบางทีสิ่งที่เราเห็น อาจไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เยลลี่ซีรีส์